อันนี้ขายตัวเองก่อนนะครับขายตัวเองก่อน ถ้าซื้อรถกับผมนัด ISUZU นะครับไม่ต้องห่วงครับอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับกฎหมายต้องให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราจะพยายาม เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับอย่างเช่นคันนี้นะ อู่เอารถมาส่งนะครับลืมติดในส่วนของสติกเกอร์ชิ้นหลังแบบนี้ไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย อู่ลืมทำแต่ด้านข้างมารายละเอียดทุกอย่างนะครับตัวคอก ความหนาความยาวความกว้างอู่เก็บรายละเอียดหมดครับไม่มีพลาดแต่ ลืมสติกเกอร์ตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าลืมเดี๋ยวผมเก็บงานให้เพราะว่าผมจะมีสติกเกอร์ 3M แบบนี้นะครับ คอยสำรองนะครับเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า กรณีอู่ลืมติดมาทุกส่วนของรถนะครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อกับผมนะครับรายละเอียดพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านใช้แล้วจะมีปัญหานะครับ ผมนัดจากช่องนัด ISUZU นะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการส่งรถลูกค้า2คันนี้นะฮะเป็นคันแรกคันด้านหน้าเลยนะครับเป็นตู้ขนาด4บานนะความสูงของตู้คันด้านหน้านะครับอยู่ที่2เมตร20นะสูงในอยู่ที่2เมตร10ความยาวคันนี้เน้นความยาว3เมตร40นะครับยาวนอกนะยาวใน3เมตร30ความกว้างมาตรฐานครับเมตร90กว้างในเมตร80เป็นตู้ขนาด4บานนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับกดติดตามในช่องนัด ISUZU เลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ก่อนนะเป็น NLR130 4ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาเป็นป้ายเขียวนะในส่วนของคอกสูงเนี่ยฮะจะพอดีกับหมวกเลย คันนี้ผมใช้คำว่าสวยแบบกระทัดรัดดีกว่า สวยไปอีกแบบนะฮะเพราะว่าคอกไม่ได้เทอะทะอะไรมากมายนะความสูงของคอกคันนี้นะฮะอยู่ที่เมตร80เองนะครับความกว้างอยู่ที่เมตร90ความยาวอยู่ที่3เมตร30ทำการอัปเกรดช่วงล่างให้ฟรีนะ บรรทุกสินค้าประมาณ3ตันครึ่งเนี่ยแบบพิ้วๆเลยสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับเป็นคอกเปิด3ด้านความสูงเมตร80หลายๆคนนะครับอาจจะเล็งๆอยู่อาจจะเคยเห็นคอก2เมตร10 2เมตร20 2เมตร30มาเยอะแล้วนะ ไม่เคยเห็นเมตร80ผมใช้คำว่าเมตร80ก็สวยนะครับพอดีกับหมวกสวยจริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะพร้อมโปรโมชั่นนะครับคันนี้ใช้เงินดาวเพียง 59,000 บาทเป็น NLR130 เกียร์ธรรมดานะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์สมูทเตอร์นะ 59,000 ดาวได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับยอดผ่อนแตกต่างกันคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 19,072 งวดส่วนถ้าเป็นเกียร์สมูทเตอร์อาจจะอยู่ที่ 20,000 ต้นๆนะครับรายละเอียดแต่ละเดือนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คอกเนี่ยพอดีกับหมวกเลยนะความสูงเท่ากันเลยนะครับ1เมตร80นะใครสนใจคอกแบบนี้นะครับต้องระบุมาความสูงอยู่ที่1เมตร80นะครับความสูงจากพื้นกระบะนะ ไม่ใช่ความสูงจากพื้นด้านล่างนะครับ ถ้าพื้นด้านล่างเนี่ยบวกไปอีก70คันนี้เป็นคอกแบบเปิดด้านข้างความยาวของคอก3เมตร30อัพช่วงล่างให้นะนี่เสริมแหนบให้ นะครับเห็นไหม จะหนาๆเนี่ยนะครับคือการเสริมแหนบให้ บรรทุกสินค้าได้ประมาณ3ตันครึ่ง ความกว้างอยู่1.90 m กว้างใน1.80 m ครับเป็นไฟ LED มีกล้องบันทึกหลังให้เรียบร้อยสติกเกอร์ผมเพิ่งติดให้ใหม่ๆเลย เมื่อวานมาสำรวจแล้วนะครับ อู่ลืมติดสติกเกอร์มาไม่เป็นไรครับผมเก็บรายละเอียดให้ท่านเองสีเนี่ยเนียนกริบเลยไม่มีตำหนิไม่มีปัญหาอะไรนะครับซื้อรถกับนัดเนี่ยผมจะพยายามตรวจรถให้ท่านเหมือนกับเป็นรถตัวเองเลยนะครับเจาะช่องมองหลังแบบนี้นะครับปกติจะเจาะแบบเหลี่ยมๆคันนี้ดีไซน์ให้ใหม่นะครับเปิด3ด้านนะผมไม่เปิดให้ดูนะเดี๋ยวเป็นรอย สียังไม่แห้งกริบมากนะครับ ลูกค้าเล่นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับจะเล่นสีน้ำเงินสีแดงสีอะไรก็ได้นะครับอันนี้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะมีเพิ่มราคาตรงส่วนของการเล่นสีก็แล้วแต่แต่ถ้าซื้อก็นัดจัดให้แบบนี้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพ้นสีหมวกให้เรียบร้อยเลย คันนี้จะเป็นหมวกเล็กนะครับ ตอนนี้นะครับเราใส่ไฟเขียวให้นะครับพอลูกค้า ท่านใดอยากได้ไฟเขียวก็จัดให้เลย แต่หลังจากนี้ไปจะพยายามใส่ไฟเขียวให้แล้วนะฮะเพราะว่า ผมว่าใส่ไฟเขียวมันละดูเป็นรถบรรทุกดีกว่านะถ้าไม่ใส่ไฟเขียวเนี่ยมันจะเหมือนกับรถกระบะใส่คอกฮะ เอาแปลว่าหลังจากนี้ไปซื้อไปนะครับเราก็จะให้อู่ใส่ไฟเขียวให้เลยนะครับ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ผิดกฎหมายอะไรใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใส่มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับ ผมจะพยายามทำแข้งกันมอเตอร์ไซค์เป็นแบบตรงๆแบบนี้ทุกคันแล้วนะครับไม่เอาแบบมนๆกลมๆอะไรต่างๆนะแบบนี้แหละดูเนี้ยบกว่าเยอะเลยถ้าเราเสริมแหนบนะครับเห็นไหมว่ารถเสริมแหนบนะครับท้ายจะ กระดกนิดๆนะฮะเพราะว่าเสริมแหนบไงฮะท้ายจะกระดกนิดๆนะฮะทั้งสองคันเลยทั้งสองคันนี้ผมเสริมให้ลูกค้าฟรีเลยนะครับบรรทุกสินค้าประมาณ3ตันครึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราไม่เสริมเนี่ยมันบรรทุกได้เท่าไหร่ประมาณ2ตันครับ2ตันถึง2ตันครึ่งนั่นแหละครับอย่างเช่นคันนี้อาจจะได้2ตันครึ่งคันนั้นหนักหน่อยอาจจะได้ประมาณ2ตันแต่ผู้ความสบายใจซื้อรถระดับนี้แล้วใหญ่ขนาดนี้แล้วมันต้องบรรทุกได้ประมาณ3ตันกว่าเลยผมจัดให้เลยครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะ พร้อมลงเล่มทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเลย คอกสวยเนาะพอดีกับหมวกเลย ถ้าคอกขนาด1.80 m นะด้านในเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เราจะทำเป็นแบบเหล็กกลมๆให้นะเพราะว่าถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปผมว่ามันไม่เข้ากันดูเล็กไปอ่ะ ถ้าใครไม่ทักมาผมก็อาจจะทำเป็นสำเร็จรูปให้นะแต่อันเนี้ยดูแล้วต้องใช้เหล็กกลมแบบนี้มันถึงจะสวยงามเพราะว่าคอกมัน1.80 m เองครับ สวยนะ ผมชอบอ่ะแต่ว่าใครจะเอาสูงกว่านี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ราคาเดียวกันหมดแล้วครับ ท่านเอาสูงเอาเตี้ยอะไรก็ราคาเดียวผมจะเน้นขายเหมา โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งมอบนะครับเกียร์ธรรมดานี่นะครับพวงมาลัยตรง พวงมาลัยตรงครับ ไม่มีล็อกอะไรนะครับเกียร์ธรรมดา มีกล้องให้ทุกคันกล้องหน้ากล้องหลัง โดยรวมแล้วตรวจแล้วผ่านครับรถไม่มีตำหนิอะไรรถผ่านเกณฑ์ฟิล์มทุกอย่างโอเคฟิล์มเนี่ยลูกค้า ต้องการ 40-60 จัดให้เลยนะครับด้านบานหน้าเต็มเนี่ยเป็น 40 บานข้างเป็น 60 แต่ไปอยู่ด้านในแล้วก็เหมือนใส่แว่นตาดำครับ ไม่มีผลกับการขับขี่อะไรมากมาย โอเคนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปสรุปช่วงท้ายให้นะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวใครชอบตู้แบบ4บานนะ เปิดด้านซ้ายนะครับติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับผมทำไว้แล้วแหละแต่รอตัดต่อคันนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นนะครับพอดี แสงแดดมันแยงตามากเลยครับ หากใครสนใจนะเป็น NLR 4ล้อใหญ่วิ่งไม่ติดเวลาพร้อมป้ายเขียวแบบนี้เลยนะป้ายรถบรรทุกนะครับไม่ติดเวลาขับได้24ชั่วโมง7วัน7คืนถ้าท่านมีคนสลับขับก็ขับได้ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ต้องไปหยุดที่ไหน คันนี้นะครับเป็นข้อขนาดความสูง1.80 เมตรนะฮะสูงจาก ด้านบนมาถึงตรงนี้นะครับ1.80 เมตรส่วนด้านล่างบวกอีก70กะระยะไว้นะไม่เกิน2เมตร9 3เมตรนะฮะประมาณนี้นะครับความสูงตรงนั้นมาถึงตรงนี้นะครับประมาณไม่เกิน3เมตรนะครับความยาว3เมตร30ความกว้าง1.90 เมตรนะเปิดได้3ด้านถ้าใครซื้อสดนะครับราคาอยู่ที่ 1,159,000 บาทรวมประกันภัยรวมจดทะเบียนรวมทุกอย่างแล้วนะครับราคาประมาณนี้แต่ถ้าต้องการดาวก็ดาวขั้นต่ำ59,000นะครับจะดาวมากกว่านี้ไม่เป็นไรครับแต่ยื่นไฟแนนซ์59,000ไปก่อนได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะเดี๋ยวใครสนใจเป็นตู้4บานเดี๋ยวติดตามช่องนัด ISUZU เลยนะครับเดี๋ยวไปดูตู้4บานกันต่อนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีนะฮะสวัสดีนะครับ